ครับ แฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ประจำวัน อาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ เดอะบาซ่ารัชดานะครับ ซึ่ง จะมีการชกมวย ซุปเปอร์แชมป์นะครับ ช่อง แปด ของช่อง แปด ที่จะถ่ายทอดสดนะครับ วันนี้ก็มาเชียร์ เพชรจรัส เพชรจรัสเนาะ เพชรจรัสสร้างอนาคตไทยนะครับ กำลังนวดตัวอยู่นะครับ สร้างอนาคตไทย เป็นสีเสื้อ ที่พรรคอนาคตไทยจะสนับสนุนพรรคการเมืองครับ แล้วก็ เราจะเห็นนี่คือบรรยากาศ ข้างหลังเวทีนะครับ ที่นักมวยกำลังพันมือ แล้วก็เตรียมที่จะ ชกกันนะครับ นี่คือเบื้องหลังเลย อ่าดีครับ นี่ก็นักมวยครับ มีหลายๆชาติกำลังมา แข่งกัน อ่ะมานี่ครูหล่องครับครูหล่อง ครูหล่องกำลังประสานงาน
ให้ให้ช่างภาพใส่ลงลงนะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
เป็นไงคะตื่นเต้นไหมสสแก้มไปไปเยี่ยมนักมวยหน่อยที่จะถอดมงคล โอ้โหนี่ว่าที่สสเขต
หลักสี่ค่ะ
หลักสี่
นี่จะมาดูนักมวย
กรุงเทพนะครับอ่านักมวยเพชรจรัส
เคยนะเคยไปเรียนต่อยมวยอยู่นะคะ
สร้างอนาคตไทย
เคยไปเรียนแถว
นี่ค่ะเลยแล้วนี่
อุ้ยคนนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะเด็กนครสวรรค์นี่ ว่าที่สสแก้มครับพรรคสร้างอนาคตไทย
อ่า
พี่ป๊อปสะดวกพี่ป๊อปสะดวกไหมเชิญด้านล่างเชิญ
น้อง วันนี้มั่นใจขนาดไหนคะ
โอเคครับพี่
ต้องเต็มร้อยต้องเต็มร้อย
อ่าตรงที่นวดนักมวยนะเดี๋ยวผม
กี่ยกดีกี่ยกดีอันนี้ต่อยสามยกนะ
สามยก วันนี้เพชรจรัสต่อใครลูกนักมวยกัมพูชา
ค่ะ
โอ้โห ไหนคู่คู่ชกอยู่ไหน นู่นน่ะทางนู้นเลยครับนู่นน่ะทางนู้นเลย
ผมยาวเราผมสั้นนะจะได้เปรียบกว่า
เดี๋ยวต้องขึ้นไปถอดมงคลนะฮะขึ้นไปถอดมงคล แล้วก็นี่ ของเรา
เราเป็นคนที่ไหนคะคนนครสวรรค์เหรอคะใช่
นี่ต่อยคู่ที่สี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
ต่อยคู่ที่สี่นะครับนี่ฮะ
ที่ ไม่มีหญิงแกร่งนะครับ
ค่ะ
คนกล้านะครับได้เข้ามาสัมผัส
ครูหล่อง
คนนี้คนนี้คนนี้นะ
นะนะฮะและก็นี่นะครับว่าที่สสนะครับ
นวด
ของพรรคสร้างอนาคตไทย
ค่ะ
คุณแก้มหลักสี่
สวัสดีค่ะ แก้มพัชรนันท์โกศลสมบัตินะคะ เป็นตัวแทนของพรรคสร้างอนาคตไทยในเขตหลักสี่ค่ะ
มีอะไรจะพูด
มีอะไรจะพูด
มีอะไรจะพูดที่เราเข้ามาสนับสนุนมวยไทย
ก็คิดว่ามวยไทยนั้นมันเป็นกีฬาที่อยู่กับคนไทยมานาน
ต่อยมาสองร้อยครั้ง
ทำให้ประเทศไทย
ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ
ก็อยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยยัง
หนูต่อยมาตั้งแต่เก้าขวบค่ะ
ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่
สนใจกีฬานี้อยู่
ยี่สิบแปด
เพราะว่าแก้มเองก็เคยเป็นเด็กต่อยมวยเหมือนกัน
ยี่สิบแปดต่อยมายี่สิบเอ็ดปีเลยเหรอ
คือเราอาจจะไม่ได้แบบว่า
พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
จริงๆค่ะ
โหรู้ลึกแต่ว่ามันทำให้เราได้ออกกำลัง
หนูต่อยทั้งไทยทั้งสากล
เหรอ
กายเยอะมากก็ทำให้เราเป็นคนที่แข็งแกร่ง
แล้วต่อยสากลเคยไปต่อยที่ไหน
เออก็มีออสเตรเลีย
แล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะก็อยากให้ทุกคนสนใจในกีฬานี้อย่าลืมมวยไทยนะคะ
ญี่ปุ่น เกาหลี ฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย
ตอนนี้
ลาว
คุณแก้ม
ไปมาแล้วแถบนี้เลย
ค่ะ
ใช่
ยุโรปไปยังลูก
เออยังค่ะก็
วันหนึ่ง
ค่ะ
มีแต่พวก
ไม่วันหนึ่งครับ คือยังไงแบบว่าที่สสเนี่ยนะ
ก็มีแต่ละแวก เกาหลีญี่ปุ่นก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะผลักดันมวยไทย
ครับโอ้โหแน่นอนมาก
ไปใน
ทิศทางไหน
เอออยากจะดูสวัสดิการอยากจะดูนักมวยที่เลิกไปแล้วให้มีอาชีพที่มั่นคง
อยากจะ ค่ะ
ต่อยมวยมาแล้วยี่สิบแปดปีนะครับโอ้
ต่อยอด
ก็คิดว่ามวยไทยอะค่ะเอ่ออย่างที่เราทราบมันเป็นกีฬาที่เอ่อต้องใช้ร่างกาย
โห
เพราะฉะนั้นสำหรับนักกีฬาที่เกษียณอายุไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้มีสวัสดิการ แก่นักกีฬามวย
ซ้อมกี่สัปดาห์คะเที่ยวนี้
เกษียณอายุไปแล้วมาเป็นโค้ช
นี่ค่ะ ก็มีสองสามสัปดาห์ค่ะ
มาเป็นสร้าง community อะค่ะเราสามารถ
โอ้โห ตอนเขานครสวรรค์เหรอ
แพร่ความรู้หรือว่าอ่าอาจจะประยุกต์มวยไทยให้มันดูทันสมัย
ใช่
นี่สส
เพื่อที่
วันที่สสแก้มก็มาเยี่ยมนะครับเป็นไง
สมาคมหรือว่า
เป็นไงนัก พรรคการเมืองมาสนับสนุน
กิจกรรมมวยไทยของเราจะได้อยู่
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากนะโอ้
ไป
ไม่เคย
โห
กับสังคมไทย
แบบ วงการมวยไม่เคยมีแบบนี้น้อย
ครับ
เหรอ
มาก
เดี๋ยวให้คุณแก้มดูนักมวย
พี่ยังตื่นเต้นเลย
ใช่
ก่อนนะครับ
ได้
วันนี้ผมถอดมงคลนะครับ
อ่า
ค่ะ
วันนี้จะให้ปรากฏตัวออกทีวีด้วย
โอ้ยินดีมากๆเลยค่ะ
นะครับ และในวันนี้ก็จะมีสื่อมวลชนมาทำข่าว
ค่ะ
นะครับจะนำภาพของคุณแก้มนะครับ
นี่ฮะพรรคสร้างอนาคตไทยครับ
แค่ออกไปสู่วงการมวยไทย
พี่ป๊อปสวัสดีครับ
กรรมการพูดแล้วแล้วทีนี้ วันนี้
ได้ดูบรรยากาศ บรรยากาศนี่ฮะนวดน้ำมัน
เราได้รับเกียรติจาก พี่ป๊อกนะพี่ป๊อกนะฮะพี่ป๊อกนี่ครับพี่ป๊อกนะฮะบ้านที่ท่านสสครับอันนี้พี่ป๊อกนะฮะ
เชิญพี่ป๊อปด้วยค่ะ
อ่า พี่ป๊อกพูดหน่อยพี่ป๊อกพูดหน่อย พี่ป๊อกนะครับ
นี่ฮะนวด
อยากข้ามถึงเข้ามาครับพี่ป๊อกเลยในวงการมวยครับ
คลายเส้นเนี่ย เห็นบอกแฟนเยอะนะ
ค่ะ
แฟนคลับเยอะ นะพี่แว่นแฟนคลับเยอะ พี่แว่นพาไปต่อยที่ไหนเกาหลีใต้อ่ะ อืม
แต่ออสเตรเลียเกาหลีไปหลายประมาณเจ็ดครั้งเกาหลี
ต่อยอด
เหรอ
แต่ญี่ปุ่นไปแปดครั้งค่ะ
แพ้หรือชนะ
เรียกว่า
ก็ส่วนมากจะแพ้คะแนน
โอ้โหโอ้โห
ก็มีเคยต่อยสิบสองยก
ควรจะเอ่อเรียกว่า
ยืนถึงเหรอ
ยืนถึงค่ะต่อยมวย
เข้ามา
บ้าจริง
ต่อยชิงแชมป์ค่ะแต่ว่าหนูไม่เคยได้แชมป์
โอ้โหยืนครบยกนี่ก็เก่งแล้ว
ไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้น
มันไม่ได้แล้วมันก็ไม่ได้เป็น symbol ว่าเอ้ยต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นต้องแบบ
อันนี้ก็ พี่ป๊อปขุนสานี่ก็กำลัง
นะอันนี้ผู้หญิงก็ต่อยได้ไม่ว่าจะ
แข่งเอ่อ เมื่อก่อน
เพศอะไร
เป็นช่างภาพของมวยสยามนะครับ ตอนนี้เป็น
สนุกอะ
อยู่ในหนังสือพิมพ์สยามกีฬา ตอนนี้ก็คุยกับท่านสสว่าที่สสนะครับสส อันนี้พวกนักมวยต่างชาติก็มาฮะสิทธิ์มนชัยสิทธิ์มนชัย
เห็นไหมคะ
ไอ้
มีนักมวยต่างชาติ
We met yesterday สวัสดีครับสวัสดีครับ สิทธิ์มนชัยสิทธิ์มนชัยนี่ฮะมาจากกาญจนบุรีเลย นู่นดาวพระศุกร์ครับ ดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ นี่ต่อยมาแล้วทั่วเอเชียนะครับโหใครจะไปรู้
สร้างอนาคตไทย ผมว่าเป็นพรรคแรกที่เข้ามาเลยเปิดเปิด
ต่อยมาแล้วทั่วเอเชีย
ตอนนี้เข้ามาเป็นตัวหนึ่งสนับสนุนมวยไทยสมาคมสวัสดิการถ้าได้เป็นรัฐบาลนะครับนี่คือมองไปที่อนาคตเลยพี่ป๊อปเขาจะต่อยอดเลยท่านสุวรรณเวชชาชีวะแล้วพี่ป๊อปมองเป็นไงครับวันนี้
จริงๆอะผมดีใจนะแล้วผมก็อยากให้นักการเมืองหรือว่าอะไรนะฝ่ายรัฐบาลไหนๆที่ว่าเป็นที่มีส่วนสนับสนุนเนี้ยอยากให้
ครับ
อยากให้สนับสนุนมวยไทยเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็คือรากเหง้ามันเป็นวัฒมันเป็นเป็นศิลปะวัฒนธรรมตั้งแต่แบบ
วัฒนธรรม เป็นวัฒนธรรมนะคะมวยไทย
บรรพบุรุษที่ให้มาที่มาปกป้องชาติมาจน จนมาเป็นแบบ เราเป็นเอกราชทุกวันเนี้ยมันก็คือมวยไทย ครับ ก็คือถ้าสมมติว่า มันเป็นไปได้ อยากให้ทุ่มเทงบมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยให้แบบ
นี่ครับ
ที่เปิดกว้างมากกว่านี้เพราะต่างประเทศหลายๆ
วันนี้ต่อยร้อยเท่าไหร่ลูก
คะ
ร้อยเท่าไหร่
ตอนนี้เหรอคะสี่สิบ เก้ากิโล
สี่สิบเก้ากิโลโหตัวกระเปียกเดียว
ใช่ใช่อะ
เก่งมากเลยอ่ะ
ขอ
หนีโตละ
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยสิ
นี่ต่อยมวยตั้งแต่อายุเก้าขวบ
เหรอคะ
ตอนนี้อายุยี่สิบเจ็ดต่อยมาแล้วยี่สิบเอ็ดปี
ต่อยมาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิต
ใช่
ถ่ายรูปให้หน่อย
ต่อยมวยที่ออสเตรเลียต่อยต่อยที่เกาหลีใต้เจ็ดครั้งออสเตรเลียกี่ครั้ง
เปอร์เซ็นต์คือชีวิตนะ แกมีเพื่อนแบบชื่อวิงอ่ะเขาชอบต่อยมวยไม่รู้รู้จักไหมอ่ะแล้วเขาก็อยู่เห็นที่บ้านเขาก็มี
ไม่รู้จัก
วิงเป็นคนนี้คนนี้
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
สสน่ารักไหม มากเลยเห็นไหม
ถ่ายถ่ายถ่าย เฮ้ยทำทำท่าเดียวกันดีกว่าทำให้ไงสอนพี่ ได้ไหมเที่ยว ได้ เท่เท่
นี
อย่าบังหน้าอย่าบังหน้าอย่าบังหน้า
่ โอ้ไอ
ขอขอชนขอชนชนอย่างนี้ชนอย่างนี้ได้ค่ะ เฮ้ยอยากใส่มุมแมลงอ่ะขอใส่มุมแมล้ง
โอ สสน่ารักสสน่ารักนะ น่ารักมากเลยเห็นไหม
อยู่ระดับอยู่ระดับทันเลยนะ
อ่า
เดี๋ยวถ่ายถ่ายมุมแมลงกับน้องเขาได้ไหมอ่ะถ่ายเลยมุมแมลงมุมแมลงเรามาชกชก
ระดับทันสสเลย
นี่ก็วิวฮะวิววิว นู่นสิทธิ์มนชัยฮะนู่น มากันเต็มเลย
ของก็เนี่ยค่ะ
เมื่อวานผมไปเที่ยวค่ายมวยสิทธิ์มนชัยมาฮะ ที่กาญจนบุรีนี่ก็นักมวยต่างชาติเพียบเลย ดาวพระศุกร์ ไปเยี่ยมดาวพระศุกร์หน่อย สวัสดีครับดาวพระศุกร์ ชื่อหวานมากเลยสวัสดีครับครู ชื่อหวานมากเลยอ่ะ วันนี้ต่อยกับประเทศอะไรครับ ต่อยกับเมียนมานะครับนี่ฮะ เจ้าของตำรับค่ายมวยเจาะยางขว้างกระจก เตะขาต่อยหมัด ระดับโลกครับนี่กำลังพันมืออยู่ ดาวพระศุกร์ต่อยเวทีนี้อีกครั้งแล้วครับ สี่ครั้งละชนะรวด กลัวไหมพวกเมียนมานี่แข็งไหม ไม่น่ากลัวนะประเทศไหนน่าน่ากลัว บราซิล ตีนเหรอ โอ้โห โอ้โหนี่ลายฮะลายแทททู นี่ครับเมื่อวาน ผมไปเยี่ยมค่ายครูเขาก็สอนชาวเยอรมันเตะ กับเตะเป้าเนี่ยฮะให้ดู นี่ครับ คู่ไหนครับคู่ห้าใช่ไหมอ่าคู่ห้าครับฝากเพื่อนๆเชียร์ดาวพระศุกร์ สิทธิ์มนชัยนะครับต่อยเป็นคู่ห้านะครับต่อจากเพชรจรัส สร้างอนาคตไทยครับ ดูเชียร์ต่อกันไปเลย
ชาวระนองและก็ทั่วประเทศเกี่ยวกับพรรคสร้างอนาคตไทยฝากเลยหนูพูดเลยพูดเลยครับ
ค่ะขอฝากนะคะพรรค
พรรคสร้างอนาคตไทย
สร้างอนาคตไทยนะ
อนาคตไทยนะคะ
อืม
คะหนึ่งโดยเฉพาะท่านท่านสสมาเองเลย
อ่าอ่าอ่า
ทีมทีมด็อกเตอร์
นะคะ ทีม
ท่านสุรนันท์
ทีมสุรนันท์ท่านสุรนันท์
ท่านสุรนันท์เวชชาชีวะ
ท่านสุรนันท์นะคะ
ค่ะเวชชาชีวะ
อ่าอ่า
เวชชาชีวะอ่าชื่อนี้นามสกุลนี้เราต้องคุ้นกันดีแน่นอนนะคะอ่า
อ่า
หนูฝากพ่อแม่พี่น้องแฟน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 มวยนะคะเพราะว่าแฟนมวยแฟนนักกีฬาเยอะแยะแน่นอนค่ะทั่วประเทศเพราะเพราะคนไทยชอบกีฬานะคะทั้งทั้งอีสานเหนือใต้ออกตกนะคะพ่อแม่พี่น้องช่วยกันเป็นกำลังใจให้
ช่วยกันช่วยกัน
ให้พรรคอนาคตไทยเนี่ยฝากอนาคตไทยในเด้อ
สร้างอนาคตสร้างอนาคตไทยอ่าอ่า
แจก mini heart แจก mini heart
จับเลยอ่าโอ้โหนะ
ช่วยกันเด้อ สร้างอนาคตไทยเพราะเรา
ทีมด็อกเตอร์สมคิดนะคะสร้างอนาคตไทยนะคะ
อ่า อ่า
เราจะทำเศรษฐกิจมวยให้ดีกว่าเดิ
อ่า
ม
ยอดนะครับแก้มหลักสี่นะครับคุณแก้มหลักสี่นะครับ หรือว่า คุณพัชรนันท์นะครับโคสมบัติชนนะครับวันนี้ท่านให้เกียรตินะครับท่านให้เกียรติ
ตัวเล็กมากเลยนะตัวเล็กน่าจะ
เดี๋ยวรอเชียร์ใน
ถอดมงคลด้วยนะครับ
ช่องแปดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ว่าที่สสแก้มถอดมงคล
ขึ้นบนเวทีเลยนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ขึ้นบนเวทีถอดมงคลเลยนะท่านนะ
เขาจะซูม
วันนี้ต้องมีแบบว่าต้องเตรียมตัวไงดีคะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเพลงนะเดี๋ยวผมจะมีวิธีบอกฮะมีมง
เดี๋ยวแต่ท่องคาถานะ
เออต้องสอนคาถาด้วยนะ
ต้องท่องคาถาหน่อย
ชัยโยชัยยะ
ปกติท่องได้แต่ เอ่อคิมมันชอนอะไรอย่างเงี้ย
โอเค เอายาวไปก็ได้นะ
ใช้เวลาประมาณสักสิบห้าวิครับ
ครับนี่ก็พรรค สร้างอนาคตไทยนะครับสร้างอนาคตไทยอ้าวเดี๋ยวเชียร์กันในทีวีช่องแปดเลยนะครับแฟนรายการครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ